แรงจัดจ้านในย่านนี้แหละ <laughs> เพราะว่าแถวบ้านผมมีแต่คนแก่นะครับ แข่งกับวัยรุ่นไม่ได้ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวมาลอง จัดหน้าสิบให้ดูสักหน่อยนะครับมีท่าน เพื่อนๆ เอฟ ซี หลายๆท่านขอมานะครับผม เนาะอยากดูหน้าสิบเดี๋ยวจะลองวัดความเร็วให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันจะได้เท่าไหร่กันแน่เนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ผมขับผมก็ลองเดาเอาดูเนาะ คราวนี้จะลองวัดให้ดูเลยนะครับ จับตาดูดีๆนะผมว่าจะแรงจัดจ้านในย่าน เพชรพิจิตรนะครับ เพราะว่า มีแต่คนขับไปนะ่ะมีแต่มีหลังคาเนาะคนแก่ครับนะครับผมต้องแรงกว่าเขาอยู่แล้ว เนาะใส่วินหน้าห้านะครับไปไม่เป็นท่าเลยช้ามากเป็นเต่า ก็จะไปกับน้องนกแล้วก็ ท่อช่างตะบางระกำนะครับมันก็จะบวชวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับผมเนี่ยเนาะ กับล้อรถปืนใหญ่คู่สารีก็ยังไม่เสร็จนะครับผม มีข้อผิดพลาดหลายอย่างเดี๋ยวจะมารีวิวบอกตรงไหนมันผิดพลาดบ้างเนาะเผื่อเพื่อนๆอยากจะทำตามก็จะได้แก้ไขได้ทันนะครับ ก็ปืนใหญ่คู่ทั้งหมดนะครับทั้งคอ คอสาลี่ปืนใหญ่คู่แล้วก็ชุดดุมล้อนะครับผมนี่นะ แหมโดนใจนะครับผมแบรนด์นี้ ข้างขายเหลือเกินนี่ ขุบด้วยนะครับยังไม่ได้ย่ำนาเลยปืนใหญ่คู่ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวได้เจอกันนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าฝนก็ มีงานเยอะแน่นอนนะครับผม ตอนนี้ก็ทำสาลี่ไปก่อน หรือง่ายๆว่าเตรียมพร้อมมาเนาะเดี๋ยวปีนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับเดี๋ยวก็จะไปเอาน้องนกมาอีกสักคัน เอามาไว้วิ่งหลังถนนดีกว่า <laughs> เพราะว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยได้ รับจ้างนะครับมีแต่พ่อตานะครับก็เห็นใจพ่อตาเนาะเอาคันนี้ไปก็ไม่ ยังไงล่ะต้องไปเปลี่ยนล้อเนาะมันเหนื่อยนะเปลี่ยนล้อตอนเช้าไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ แล้วก็ตอนเย็นเนี่ยบางทีผมไม่ได้อยู่ด้วยนะครับก็เลยเหนื่อยหน่อย ทำคนเดียวมันเหนื่อยนะครับผมก็ได้ไปช่วยแค่ตอนเช้าไปช่วยถอดล้อมันก็แป๊บเดียวนะครับ แล้วผมก็วิ่งออกไปถ่ายคลิป ตอนเย็นก็ มาไม่ทันพ่อตานะครับบางทีเข้าบ้านสองสามทุ่มก็มี เราถอดแป๊บนึงนะครับผม โอ้ ใหญ่มาก น่าจะหนักอยู่นะน่าจะหลายโลอยู่นะครับ เลยยังไม่ได้ลองเอาหน้าสิบใส่เครื่องร้อยห้าไปติดน้ำดูเนาะ แต่ว่า ไม่เข้าท่านะครับผม ไม่ค่อยอยากจะเอาไปติดเท่าไหร่เพราะว่ามัน มันกระพือนะครับน็อต อะไรเนี่ยหลุดหมดเลยนะ น็อตบางโคนน็อตล้อเนี่ย อืม โอเค ใส่สายพาน สายพานจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย จะตึงไปหรือเปล่า อือหือ โอ้สายพานตึงแท้ เดี๋ยวขยับลูกเตะลงสักหน่อยนะครับ อ่ะตั้งสายพานเสร็จแล้วนะครับผม ตึงมาก ไม่รู้ว่าจะขับได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูก่อนตอนติดเครื่องผมก็ยกลูกเตะขึ้นนะครับ ถ้ามาอย่างนั้นแล้วมัน ไปไม่ได้นะมันติดเบรก โอ้ ขาเกียร์ <laughs> ลืมลืม โอ้หนักแท้ โอ้เกือบไม่รอด เสียงเหล็กอะไรก็จะดังหน่อยนะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เชื่อมดีเนาะ โอ้สายพานไหม้หรือเปล่า จะไปได้ไหมเนี่ย โอเค ได้เกียร์สองนะครับผม เดี๋ยวขอวัด จี พี เอส สักครู่นะครับ โอเค ใส่เป๋าไว้ก่อน เอาเกียร์สองก่อนเนาะ สายพานมาตึงนะครับเดี๋ยว ขับยากหน่อยนะครับผม โอ้ เหมือนเหมือนจะแรงนะครับ โอ้ล้อหลังยังไม่ได้ศูนย์นะครับผมเดี๋ยวต้องไปหาน็อต น็อตล้อรถยนต์มาใส่นะครับถ้ามาอย่างนั้นมันโดดนะเนี่ยมันยังไม่ได้ศูนย์นะครับ เนี่ยข้างหลังโดด <laughs> โอ้ยตายแล้ว พอพอพอเลิกเล่น ความเร็ว ตอนนี้ได้สามสิบนะครับผม เร่งนิดเดียวนะครับ โอ้พอพอพอมันโดดนะครับผม อ่าต้องวิ่งไวๆแบบนี้นะถึงจะไม่โดด อ่าต้องขับไวๆนะครับขับช้าโดด โอเค ต่อไปตอนนี้ได้สี่สิบสองนะครับนี่นะ สี่สิบสอง สี่สิบสาม เหมือนกับว่าจะไวนะเนี่ยแต่ว่าตามจริงแล้วไม่ไวนะครับ ได้สี่สิบสามกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม อ่าแต่อย่างนี้ได้ สี่สิบเก้านะครับห้าสิบนะครับผม อ่านี่เนาะห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โอ้ก็ไวนะเนี่ย โอเคพอ หาที่กลับรถก่อน ต้องขับไวๆถึงจะไม่โดด <laughs> ล้อหลังเดี๋ยวต้องหาน็อตอ่าริปเปอร์มาใส่นะครับ หรือว่าน็อตล้อรถยนต์เนาะเบอร์สิบเก้าเนาะ กลับรถตรงนี้แหละวันนี้กลับรถไกลหน่อยเพราะว่ามามาไวนะเบรกไม่ทัน เออ เห็นไหมว่าบอกแล้วว่ามองดูในกล้องอ่ะมันไวนะ แต่ว่าวัดจริงๆนะได้แค่ห้าสิบกว่ากิโลเมตรแค่นี้เอง ไม่ได้ไวนะครับ มันหลอก อ่ะเรากลับบ้าน แรงแรงแรง <laughs> อ่าสงสัยเลิกโดดแล้วสงสัยน็อตขยับเข้าที่แล้วมั้งเนี่ย อัดมันนะครับมันเลยขยับเข้าที่นะครับ อ่าเลิกโดดแล้ว <laughs> แค่นี้ก็ไวมากแล้วนะเนี่ย ยางหน้าอ่อนไม่หน่อยยังไม่ได้เติมนะครับปกติแล้วมันจะวิ่งนิ่งกว่านี้อีกนะ แรง แรงจัดจ้านในย่านนี้แหละ <laughs> เพราะว่าแถวบ้านผมมีแต่คนแก่นะครับ แข่งกับวัยรุ่นไม่ได้ โอ้แรงนะครับผม <laughs> โดนใจมาก สุดยอดไปเลย เดี๋ยวรอเต็มสูตรกว่านี้นะครับยังไม่เต็มสูตรดีนะครับผม สำหรับซารี่เนาะ เราลองให้ดูแล้ววินหน้าสิบวันนี้ก็เป็นอันที่พอใจนะครับ แต่ก็ไม่ต่างกับวินหน้าเก้านะครับผม หน้าเก้าก็ได้ประมาณนี้แหละหรืออาจจะช้ากว่านิดนึงนะครับ อ๋อเข้าบ้าน ว้า สายพานตึงจัด <laughs> นี่นะข้างหลัง ไปแต่ข้างหน้านะครับสายพานแต่ว่ายังไม่หยุดเลยเนี่ยเบรกของน้องนกก็อยู่ดีมากนะครับ โอเคพอพอแล้ว ให้ดับไม่ดับอีก <laughs> โอเคเนาะถือว่าแรงนะครับ ก็ยังได้อีกนะ สิบสองนี่ก็น่าจะได้นะ <laughs> ขนาดสิบก็กำลังเครื่องก็ยังไม่ตกนะครับยังได้อีกแต่ว่ามันก็ไม่ได้รอบของมันเนาะถ้าเป็นโครงของทั่วไป วิ่งเกียร์สองเนี่ยอาจจะไวกว่านี้เนาะตอนนี้เขาทำมาทดรอบเพื่อ ไว้ย่ำนานะครับมันใช้งานคนละแบบเนาะวิ่งหลังถนนนี่อาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับ เดี๋ยวต้องรออีกทีสิบเอ็ด รอก่อนรองบก่อน <laughs> งบทางเบื้องบนยังไม่ส่งมานะครับผมนี่ <laughs> อ่าโอเคนะเพื่อนๆก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ท่อช่างตะบางระกำนะครับก็น้องนกแล้วก็ในแบรนด์ของปืนใหญ่คู่นะครับ เนาะใช้ดีหมดทุกอย่างนะครับ ใช้ดีทุกอย่างครับไม่ใช่หมดทุกอย่าง <laughs> เห็นเนาะ โอเคครับเพื่อนๆก็วิดีโอชุดนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับผมทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสวัสดีครับ